สวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะ ก็โปรเจกต์ใหม่ครับผม Lost Planet สองฮะ อ่า แต่ว่าคอมผมก็ไม่ได้เทพอะไรขนาดนั้นก็ ก็ เอ่อ ในเรื่องสเปคคอมนี่ผมก็ ในเรื่องไอ้นี่ผมก็ปรับต่ำสุดเห็นไหมฮะ <laughs> ต่ำสุดเลยนะ low low นะฮะ <laughs> low เลยนะ low เลย low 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 เลยนะฮะ ก็แค่ได้แค่นี้ฮะ ของผมแม่งก็ได้แค่นี้ละฮะ แค่แม่งเล่นได้ผมก็ดีใจนะฮะ Lost Planet สองนะฮะ โหลด เออ โอเค โอเค ก็เล่นแต่แรกเลยนะครับผม ก็จริงๆผมก็เล่นเคลียร์หมดแล้วนะ แต่ว่าก็จะเล่นตั้งแต่เริ่มเลยนะฮะ นี่เป็นตัวนะฮะ ตัวผู้หญิงนะฮะ เออ จริงๆตัวผู้ชายก็มีนะฮะ แต่ว่า เออ ผมชอบตัวผู้หญิงมากกว่า มัน มันนะ มันเซ็กซี่นะ อ่า อ่ะ ก็บอกตรงๆมาเซ็กซี่ อ่า Rocket Launcher โอเค โอเค เลเวลห้าห้านะฮะ แล้วตัวผู้หญิงเขาเลเวลห้าห้าไปแล้วนะฮะ โอเค แชมเปญฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม อืม กดเลือกตั้งแต่ดับหนึ่งนะฮะ โอเค easy ฮะ อ๋อ normal easy normal normal easy normal normal หรือ easy ดี normal แล้วกันนะ เราเดี๋ยวคนดูจะว่าเรากะโหลกกะลาไป เพราะเกมนี้มันไม่ได้ยากอะไรฮะ นี่ตอนแรกผมก็เล่นเล่นผมก็คิดนะ เล่นแรกๆผมก็คิดว่า เอ้ย มันจะมีให้กูเล่นคนเดียวเหรอ แต่มันสุดจะเว้นที่ว่างไว้ทำไมนะฮะ จริงๆเกมนี้เล่นได้สี่คนนะฮะ สามารถช่วยกันได้ครับ มีสี่คนด้วยนะฮะ สามารถช่วยกันได้ คนนึงยิงนู่น คนนึงป้องกัน คนนึงเฮียอะไรก็ทำๆไปเถอะฮะ นะฮะ แต่ว่าถ้าเราเล่นคนเดียวนี่มันจะเล่นกับกับคอมนะฮะ ตอนที่เรารอโหลดเราสามารถกดเดินอะไรเงี้ย อ้าวเฮียไม่ทันพูดเลยสักไม่ฟัง กด escape นะฮะ เพื่อ เพื่อ skip map นะฮะ รอเร็วๆเถอะ เออ แรกนี่เราเหมือนจะ อืม เราจะไปหลงกันใน ในเหมือนหนีฮะ หนีศัตรูนะฮะ ไปในแดนหิมะฮะ แดนหิมะดรีมเวิลด์ฮะ ก็นะศัตรูแล้วเพื่อนเราบาดเจ็บนะฮะ แล้วศัตรูมันก็มาแล้วมันก็ยิงเพื่อนเราตายห่าเลย เราก็จะเป็น เราก็จะไปหา เออ นี่ เราก็จะไปหาพวก อืม เราก็จะให้เพื่อนเรามารับนะฮะ แล้วเราจะขับฮอมา เราก็ต้องไปที่เพื่อนเรานัดพบนะฮะ นี่ตอนเราเราสามารถกดเดิน กดนี้ กดพวก F นะฮะ เพื่อจะเป็นการเล่นท่านะฮะ ดูฮะ อ่ะโอเคเข้าเข้าเกมแล้วนะฮะ จะเป็นศัตรูนะฮะ เฮ้ยไม่ใช่ศัตรูนะเราจะเป็นเรานะ ไปได้เลยลูกพี่ นะแล้วกูล่ะ อ๋อแล้วขับหุ่นยนต์อยู่นะฮะ นี่ก็มาเอ้ยเอ้ยกูขึ้นด้วยกูขี้เกียจเดินนั่นแหละ ไปเลย นั่นแหละเลยนะใช้ขับหุ่นยนต์กัน มึงเห็นไหมล่ะ เดี๋ยวตัวผู้หญิงเดี๋ยวอยู่ไหนอ่ะนี่นี่ตัวเราฮะ อ้าวเฮียแก๊สหมด โอ้โหใส่ชุดแม่งไม่กลัวหนาวเลย <laughs> ใส่ชุดไม่กลัวหนาวเอาเตะอีกเฮียโคตรเกรียนเลย โอเคฮะเริ่มด่านแรกฮะ การสวอนะปืนผม ก็ แล้วแรกแรกๆมันจะให้ปืนแบบไม่จำกัดนะฮะ กด Q นะเพื่อขึ้นหุ่นยนต์นะฮะแล้วกด X นะฮะเพื่อ Active หุ่นยนต์ให้มันเดินนะฮะ ขึ้นมาน้อง โอเคกูไปละ แปะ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 แกะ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 โหมเดินโคตรเต่าดูเดินดิเออ แหมนี่ระเบิดไป ไม่เอาดีกว่าไม่ขับ กดวิ่งอะไรวะ ลืมอะไม่ได้วิ่งไม่ได้เล่นนานนะฮะ Z เหรอ M เหรอ ต้ม อ๋อกด V นะฮะวิ่ง แล้วก็คิดอยู่ตั้งนานว่ากดอะไรวิ่ง โอ้มันยิงอะไรอ่ะแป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 ะมาแปะแปะ แปะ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 นี่มาสัตว์มา ตอนนี้จะเจอสัตว์ประหลาดก่อนนะอย่างตอนนี้ยังแรกยังไม่ยิงคนนะยิงสัตว์ประหลาดก่อน สติกูทำไมเนี่ย นี่ไม่เพิ่มเลือดหรอก แต่ส่วนจริงๆผมก็จะเล่นเออเราจะเอามีดไปฟันมอนเฮ้ยจุ๊บกด E นะครับจุ๊บระเบิด กด E นะเพื่อใช้มีดฟันนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นปืนแรกๆมันจะไม่มีของนะ นี่ขึ้นไปกด F นะเพื่อปล่อย เออเออ กด F เพื่อปล่อยที่เหมือนให้ดึงนะฮะกระโดดปุ๊บนี่ ขึ้นมาแล้วนะฮะ ก็จะเป็นฉากหนังนะฮะ ดาวน์โหลดนะฮะ downloading นะฮะ กระตุกนะเออกระตุกจัดกระตุก กระตุก เอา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 เฮียเป็นเฮียอะไรนะ กูก็ทำเป็น <laughs> นี่ท่านี้ กระตุกอะไรวะเนี่ยเออเออเออดีขึ้นละ นี่ ขอโทษ no อย่า อย่าจะบินแล้ว เออ มึงขำไรสัตว์มึงขำไรกู มึงขำไรกู ฉากหนังฮะเราเจอ เซเว่นโดนระเบิดนะฮะบอกทำไมเซเว่นโดนระเบิด จะไปรู้เหรอพ่อมันระเบิดมั้ง ไหนลองเปิด iPhone ดูสิ เซเว่นอยู่แถวไหนอีกข้าจะไปซื้อ เพลิคุกินอ๋อแดกเพลิคุนี่น่าๆมึงแดกเพลิคุมึงจะให้กูแดก ยาบ้าแล้วไงสัตว์ อ๋อเฮียซนอ้าว พี่ซนอะไรอ้าว ไปเจอแล้วฮะแท่งอะไรตอร์ปิโดเหรอ จะเป็นแท่งเออเหมือนเป็นการ save นะฮะ Data Post นี่คือแบบถ้าเราตายเราสามารถมาเกิดกันที่นี่ได้นะฮะ นะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ฮะแล้วก็จะได้ Energy ทางด้านซ้ายบนให้ด้วยนะฮะ ก็นะฮะก็ไปไหนต่อฮะ ขึ้นนะอ๋อขึ้นนะฮะ ขึ้นไป นี่กระโดดขึ้นไป อืมขึ้นไป มึงจะเรียกไปไหนล่ะกูไปด้วย นี่ นี่ผมเล่นมาทั้งเกมยังไม่รู้เลยนี่คืออะไร นะฮะผมก็ยังแก้ไม่ได้นะว่ามันคืออะไร ตอนแรกก็ยังไม่ค่อยได้ใช้หรอก Energy โอ้ โห ล็อกเป้าให้ด้วยนะดูนะเรายิงแค่จุดเดียวมันล็อกให้ด้วยนะสุดยอดนะเกมนี้ อือฟกระโดดอื้อตก นี่ลงไปเลยนี่ แบบเทพๆ ต้องไปกดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเร็วดีมาช่วยกดหน่อย กดคิวย้ำๆนะฮะ อืมนานมากอือโอ้โห กดปุ๊บแม่งมากันเต็มเลยสัก เอาเฮียหนู อือ เออเออเออ กดเพิ่มเลือดนะฮะอย่างนี้นี่ใช้เพิ่มเลือดก่อนนะฮะ ม ดูใส่กางเกงอะโหแม่งโคตรเอ็กเลยนะ สัตว์แข็งอะพวกมึงแข็งกันเหรอนี่กูยิงระเบิดมึงอะไรล่ะมึงอะไรมึงอะไร อืมแม่งอ้วกออกมาไปแม็กยิงมันต่อ อืม อืม แกะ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  เป็นไหนต่อล่ะโอ้ตัวเฮียลงมานะ เอาไปเฮียชิบหายแล้ว ตุ่ม โอ้ คว้างมันไปแล้วเพื่อนเพื่อนเรามาหาแต่ว่าเพื่อนเราลงมาช่วยไม่ได้นะเพราะว่าเรามี นี่เก็บระเบิดก่อน ไปไหนแล้วล่ะ เพื่อนมีพวกมีเพื่อนเรามาช่วยด้วยนะฮะ นี่ปาระเบิดไปแล้ว นี่มาแล้วเอ้ยแรงระเบิดกระเด็นโดนหน้า ยิงแขนมันให้ขาดนะฮะเราด้วยความเทพนะ โอ้โห เอ้ยแขนหลุดแขนหลุดอือแขนหลุด โอ้ยแขนมันลอยเลย นี่ไปกินซะเอาไปกินซะเอาไปกินซะ นี่ นี่ นี่นี่พ่อขายระเบิดนี่ นี่ นี่ นี่เราแข็งนะฮะตายแล้วมันจะแข็งนะฮะ เก็บเด็ด นี่ อืม เก็บของก่อนนะฮะ เก็บของก่อนนะเอ้ยสัตว์ของหมดเฮีย ขึ้นหอก็ได้ เราต้องวิ่งไป นี่ขึ้นหอแล้วนะ เราจะปาระเบิดเล่นกันนะฮะ นู อือกระเด็นอือ แหมหายไปในหิมะ ก็นี่เป็นเหมือนปฐมบทนะฮะด่านแรกๆเลยเป็นเหมือนปฐมบทนะฮะยังไม่ได้ยิงคนนะฮะ ก็ ก็ไว้พบกัน part ต่อไปแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ